ผมนายภัทรดนัยน้อยหนูนะครับ เกษตรมช รุ่นที่ หกสิบ ครับ รหัสนักศึกษา หกหกศูนย์แปดหนึ่งศูนย์สามสี่หก สาขาสัตวศาสตร์นะครับ เป็นรอบ Portfolio รอบที่ หนึ่ง ผมมาจากโรงเรียนวิเชียรมาตุจังหวัดตรังนะครับ ผมรู้สึกว่าผมชอบเชียงใหม่ชอบจังหวัดนี้ครับ แล้วก็ที่บ้านผมอะทำฟาร์มไก่ชนครับ ก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเรามาเข้าคณะเนี้ยสาขาเนี้ยอาจจะแบบพัฒนาศักยภาพเราแบบ ได้มากขึ้นนะครับ คือเราอาจจะไปได้สุดสายของสายนี้เลย เพราะเราถนัดมากๆครับ ผมได้เรียนทั่วไปเลยครับ เรียนแบบวิชาเคมีแลบเคมี วิชาดิน ลงแปลงปลูกข้าวโพด วิชาพื้นฐาน ที่ผมชอบเลยครับก็จะเป็นวิชาปลูกข้าวโพดครับที่ลงแปลงเป็นแลบดินเขาเรียกว่าแลบดิน ไม่เคยปลูกข้าวโพดมาก่อนครับเพิ่ง เพิ่งรู้เพิ่งรู้เลยว่าเฮ้ยข้าวโพดอ่ะมันไม่ได้มันไม่ได้ออกออกฝักจากจากยอดแต่มันออกที่ต้น อันดับแรกผมก็น่าจะได้ขึ้นรับน้องรถไฟนั่นแหละครับ แล้วก็ เข้ามาที่นี่ก็ร่วมกีฬาเฟชชี่กิจกรรมชมรมมวยครับมวยเกษตร แล้วก็ มันจะเป็นมวยสากล แล้วก็พี่ๆเขาอ่ะไม่ไม่เป็นมวยไทยแต่แต่ผมอ่ะแบบเป็นมวยไทยก็เลยแบบช่วยๆสอนกันครับ ครับแนะนำน้องๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะ เข้าคณะเกษตรศาสตร์มชนะครับ ก็พี่อยากให้น้องๆเตรียมตัวดีนะครับ ดู ดูกำหนดการดูคุณสมบัติดีๆนะครับ ว่าเราขาดตกบกพร่องอะไรบ้าง แล้วก็ให้เตรียมพอร์ตนะครับ รวบรวมผลงานเลยที่เราทำมาตลอดทั้ง สาม ปีนะครับม สี่ ม ห้า ม หก นะครับทำพอร์ตให้สื่อสารมากที่สุดนะครับ ว่าเนี่ยเราทำกิจกรรมนี้มาแล้ว กิจกรรมเนี้ยให้อะไรกับเรา พอร์ตเราตรงตามสายไหมหรือพอร์ตเราครบตามกิจกรรมไหมติดตาม ข่าวสารของทางมหาลัยเชียงใหม่นะครับ ว่ามีเกณฑ์อะไรบ้าง หรือเราต้อง เราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่เราจะมายื่นเข้าคณะนี้ได้นะครับ แล้วก็คณะเกษตรนะครับ ส่วนตัวพี่มองว่าเป็นคณะที่กว้างกว้างขวางมาก แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะมากๆครับ แล้วก็พูดถึงเพื่อนๆสภาพแวดล้อม ใจคนอะไรเงี้ยของเกษตรก็จิตใจดีครับ